ความขัดแย้งระหว่างรัสเซีย-ยูเครนยืดเยื้อมาแล้วกว่า 2 ปี แต่ตลอดทั้งปีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือต่างฝ่ายยังไม่มีใครแพ้ชนะ ในสงครามที่สร้างความสูญเสียไปแล้วมหาศาลทั้งชีวิตและทรัพย์สิน จนดูเหมือนทั้งสองประเทศกำลังติดหล่มสงคราม เช่นเดียวกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องก็เริ่มจะอ่อนล้ากับความขัดแย้งที่หาทางออกไม่ได้มากขึ้นเรื่อยๆ ติดตามได้ในรายงานพิเศษ 2023
Протяженности линии соприкосновения свыше 2000.
Там или еще что-нибудь. Собственно говоря.
ตลอดทั้งปีที่ผ่านมาสถานการณ์ความขัดแย้งทางการทหารระหว่างรัสเซียกับยูเครนยังคงเป็นหนึ่งในเหตุการณ์สำคัญที่ผู้คนทั่วโลกให้ความสนใจอย่างต่อเนื่อง แม้จะไม่ได้เป็นข่าวใหญ่ประเด็นดังให้หลายฝ่ายเกาะติดเหมือนช่วงที่เกิดสงครามใหม่ๆในปีที่แล้ว เหตุผลส่วนหนึ่งมาจากการที่ทั้งรัสเซียและยูเครนยังคงสามารถยันกันอยู่ตามสมรภูมิรบแนวหน้าต่างๆ โดยเฉพาะในภูมิภาคตะวันออกของยูเครนที่รัสเซียพยายามหาทางบุกขยับประชิดหวังให้ทัพหน้าเคลื่อนพลคืบหน้าเข้าไปลึกยังดินแดนยูเครนมากขึ้น แต่ทหารยูเครนก็ยังสามารถต้านทานการบุกของรัสเซียเอาไว้ได้ อีกทั้งยังดำเนินความพยายามรุกตอบโต้กลับ จนสร้างความเสียหายให้กับกองกำลังรัสเซียไม่น้อย เมื่อการสู้รบแบบเผชิญหน้าภาคพื้นดินไม่ได้ผล ทั้งรัสเซียและยูเครนก็หันมามุ่งเน้นการยิงขีปนาวุธ ปืนใหญ่และโดรนโจมตีทำลายศักยภาพทางการทหารของอีกฝ่าย ผลัดกันสร้างความสูญเสียไปมาแทบจะตลอดทั้งปี แต่ภาพรวมไม่ได้ทำให้เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบกันมากนัก เนื่องจากระบบป้องกันภัยทางอากาศของแต่ละฝ่ายสามารถยิงสกัดฝ่ายตรงข้ามและป้องกันพรมแดนของตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพพอสมควร การสู้รบที่ยืดเยื้อยาวนานทำให้ทุกฝ่ายอ่อนล้าและประสบปัญหาขาดแคลนอาวุธยุทโธปกรณ์ โดยเฉพาะยูเครนที่ต้องพึ่งพาความช่วยเหลือจากชาติพันธมิตรตะวันตกในเรื่องกระสุน รถถัง ยานหุ้มเกราะ ปืนใหญ่ไปจนถึงเครื่องบินรบ ประธานาธิบดีโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้ ผู้นำยูเครน ต้องตระเวนเดินสายไปพบหารือกับผู้นำชาติพันธมิตรต่างๆ เพื่อขอความสนับสนุนทางด้านอาวุธยุทโธปกรณ์และงบประมาณ โดยย้ำว่าหากไม่มีการเติมกระสุนหรือส่งมอบอาวุธและเครื่องบินรบทันสมัยให้ยูเครน รัสเซียที่มีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยกว่า ก็จะกลับมาชิงความได้เปรียบ ไปจนถึงอาจเป็นผู้ชนะในสงครามได้ ซึ่งชาติตะวันตกคงไม่อยากเห็นสิ่งนี้เกิดขึ้น อย่างไรก็ดีความหวังของ ยูเครนดูเหมือนจะมีอุปสรรคไม่น้อย
I think no.
ทั้งจากสหรัฐผู้
But you have to understand that there is nothing.
สนับสนุนรายใหญ่ ที่นับตั้งแต่รัสเซีย
They destroyed everything.
ส่งกำลังทหารรุกรานตั้งแต่เดือน
There are no buildings.
Mr.
กุมภาพันธ์ 2022 รัฐสภาสหรัฐได้จัดสรรงบประมาณให้ยูเครนไปแล้วกว่า
Blackburn, no. Mr. Blumenthal. Mr. Blumen, Mr. Crapo, no.
111,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 3.8 ล้านล้านบาท ทั้งด้านการจัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์และความช่วยเหลือด้านเศรษฐกิจ แต่ยูเครนยังคงต้องการความช่วยเหลือเพิ่มอีก 60,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือกว่า 2.1 ล้านล้านบาท ซึ่งจนถึงตอนนี้ก็ยังติดขัด เพราะสมาชิกวุฒิสภาสังกัดพรรคริพับลิกันโหวตคว่ำร่างงบประมาณก้อนนี้ไปแล้ว ส่วนความพยายามของยูเครนในการเข้าเป็นสมาชิกองค์กรชาติตะวันตก ทั้งองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโตก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะเกิดขึ้นในระยะเวลาอันใกล้นี้ เช่นเดียวกับการเข้าไปเป็นสมาชิกสหภาพยุโรปหรือ EU ที่แม้ว่าเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา ชาติสมาชิก EU จะเห็นพ้องเรื่องเริ่มต้นกระบวนการเจรจา เพื่อรับยูเครนและมอลโดวาเข้าเป็นสมาชิกก็ตาม แต่ก็ยังมีอีกหลายด่านและอีกหลายขั้นตอนกว่าที่ยูเครนจะถึงฝั่งฝัน ในส่วนของรัสเซียการทำสงครามในปีนี้อาจไม่มีความคืบหน้ามากนัก เพราะแทบจะไม่ได้สามารถขยับแนวรบเข้าไปลึกยังดินแดนส่วนใหญ่ของยูเครนได้มากขึ้น แต่รัสเซียก็อ้างว่าสามารถยึดดินแดนบางส่วนในหลายเมืองสำคัญของยูเครน ทั้งบักมุต ซาปอริเซีย และเคอร์ซอน พร้อมกับอาศัยการยิงขีปนาวุธและโดรนโจมตีเข้าใส่กรุงเคียฟ และพื้นที่โดยรอบต่อเนื่อง อาจเพลียงพล้ำบ้างช่วงที่ยูเครนส่งโดรนและเรือดำน้ำติดระเบิดรุกเข้ามาโจมตีถึงภูมิภาคไครเมียทางตอนใต้ของรัสเซีย แต่ก็สร้างความเสียหายและผลกระทบไม่มากนัก เหตุการณ์ที่สร้างความตื่นตกใจให้กับรัสเซียมากกว่า คือเมื่อวันที่ 23 มิถุนายน ที่กองกำลังนักรบรับจ้างแวกเนอร์นำโดยเยฟเกนี พริโกซิน ที่มีส่วนร่วมช่วยทหารรัสเซียทำสงครามกับยูเครน กระทำการอุกอาจด้วยการนำกำลังนักรบติดอาวุธ เคลื่อนพลจากเมืองทางตะวันตกของรัสเซีย หวังมุ่งหน้าไปยังกรุงมอสโก อ้างว่าเพื่อโค่นล้มรัฐบาลประธานาธิบดีวลาดิ
Главный штаб управления, главный пункт управления
เมียร์ปูติน นับเป็นการท้าทาย
работает.
อำนาจครั้งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่ผู้นำรัสเซียขึ้นบริหารประเทศ
В том числе от внутреннего предательства. А то
แต่หลังจากนั้นเพียง 24 ชั่วโมง รัฐบาลรัสเซียก็ประกาศว่าวิกฤตการณ์เรื่องนี้ยุติลงแล้ว โดยมีประธานาธิบดีอเล็กซานเดอร์
Гарантии безопасности,
ลูกาเชนโก ผู้นำเบลารุสเข้ามาเป็นคนกลางไกล่เกลี่ยข้อพิพาท
были предоставлены. Ну, я
จนพริโกซินยอมเลิกล้มความตั้งใจเคลื่อนทัพไปมอสโก แต่เขายืนยันว่าตนไม่ได้ขัดแย้งหรือต้องการโค่นล้มประธานาธิบดีปูตินแต่อย่างใด เพียงแต่ขัดแย้งและไม่พอใจผู้นำกองทัพและเจ้าหน้าที่ระดับสูงในกระทรวงกลาโหมของรัสเซียเท่านั้น พริโกซินและแวกเนอร์ไม่ได้รับการยอมรับอีกต่อไป
Нахожусь в Африке,
จนต้องย้ายไปตั้งหลักในเบลารุส
поэтому любители обсуждения
อย่างไรก็ดีวันที่ 23 สิงหาคม เครื่องบินที่พริโกซินและแกนนำระดับสูงของกลุ่มแวกเนอร์ที่เดินทางจากกรุงมอสโกไปยังนครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กประสบอุบัติเหตุตกในภูมิภาคทเวีย ห่างจากกรุงมอสโกราว 100 กิโลเมตร ส่งผลให้พริโกซินและคนบนเครื่องรวม 10 คนเสียชีวิตยกลำท่ามกลางกระแสการคาดคะเนจากนักวิเคราะห์ฝั่งตะวันตกว่าเหตุเครื่องบินตกที่ฆ่าชีวิตพริโกซินไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่อาจเกิดจากระเบิดที่ซุกซ่อนไว้บนเครื่องบินเพื่อหวังลอบสังหารเขา
И ошибки у него были серьезные в жизни,
ขณะที่ปูตินที่แม้เมื่อต้นปีจะถูกออกหมายจับจาก
и добивался он результатов нужных.
ศาลอาญาระหว่างประเทศหรือ ICC ว่าต้องมีส่วนรับผิดชอบต่อการก่ออาชญากรรมสงคราม รวมถึงการขนย้ายเด็กอย่างผิดกฎหมายจากยูเครนไปรัสเซีย แต่เขาก็ยังครองอำนาจในรัสเซียอย่างเบ็ดเสร็จ อีกทั้งยังสามารถเดินทางไปยังหลายประเทศได้โดยไม่กังวลเรื่องหมายจับ พร้อมกับส่งสัญญาณเตรียมลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีในการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นช่วงต้นปีหน้า หวังครองอำนาจบริหารประเทศต่อไป และบัญชาการการทำสงครามในยูเครนให้บรรลุเป้าประสงค์ตามที่เขาตั้งใจไว้ให้ได้
Решают поставленные задачи. И эти задачи будут, безусловно, выполнены на всех территориях Российской Федерации.